ไปออกกำลังกายดีกว่า โอ้ย เหนื่อยอะ สดชื่น
ไอพี่ชายออกกำลังกายเหรอครับ
ใช่ครับ อืม มีอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่มีอะไรครับ
เฮ้ยน้องทำอะไรเนี่ย
ดูบุหรี่ไฟฟ้าไงพี่
คือมันไม่ดีต่อที่สาธารณะไงน้องน้องจะดูดทำไมอะ
ไม่ก็ปอดผมตังค์ผมอะพี่ทำไมอะ
เอาก็นี่มันที่สาธารณะไงน้องควรจะดูแบบดูคนรอบข้างด้วย
ทำไมอะ
แล้วทำไมน้องมันไม่ดีไหม
คน คนก็ไม่มีอะทำไมอะ
ก็นี่ไงพี่นี่ไง
ก็พี่แค่คนเดียวเป็นไรมั้ง พี่ยุ่งกับผมทำไมอะพี่
เฮ้ยน้องใจเย็นดิน้องลองนึกถึงหน้าพ่อหน้าแม่ดิ พ่อแม่พี่พ่อแม่น้องอ่ะที่คาดหวังในตัวเองอ่ะ ฮะ
แล้วทำไมอะก็ก็ก็มันมันไม่ได้อันตรายขนาดนั้นนี่พี่
มันไม่อันตรายขนาดนั้นได้ไงน้องไม่เห็นข่าวเหรอ ฮะเข้าโรงพยาบาลแล้วตายไปแล้วกี่คนน่ะ
แต่มัน แต่ทำไมต้องมายุ่งกับผมอะ
มันก็ไม่ดีจริงๆอ่ะถ้าน้องตายไปอย่างเนี้ยพ่อแม่น้องจะรู้สึกยังไง หืม
งั้นผมยอมเลิกก็ได้ครับพี่ผมขอโทษจริงครับ
เออดีมากแล้วก็เอาไปทิ้งตะนะในมืออ่ะ
ครับผม
ไปไปเอาไปทิ้งก่อน อ่าก็วันนี้พวกเรานะครับขอชวนชวน ให้ทุกท่านมาเลิกสูบบุหรี่ไฟฟ้านะครับเนื่องจากบุหรี่ไฟฟ้าทำให้เกิดการเต้นของหัวใจที่เพิ่มขึ้นและอาจก่อให้เกิดความเสี่ยงที่เกิดการโรคอ่าเป็นโรคหัวใจนะครับ อ่าแล้วก็ขอให้ทุกคนมาร่วมกันออกกำลังกายเพื่อสร้างสุขภาพที่ดีกันนะครับขอบคุณครับ